สวัสดีค่ะทุกคน ไหนกระดิ่งอยู่ไหน มา โอ้โห โมไม่ได้มาเจอทุกคนหน้าไลฟ์แบบสักพักแล้วนะคะ วันนี้กลับมาแบบพร้อมกับอัปเดต วันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ ถ้าใครรีบ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากแชร์ด้วย เพราะว่า เอ่อ จริงๆ กลัวว่าแบตกล้องจะหมดก่อนนะ ก็คือวันนี้โมจะพาอัปเดต เพราะว่าเพิ่ง Canva เพิ่งมีการอัปเดตเมื่อเร็วๆนี้นะคะ คือเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เจ๋งมาก คือถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้ลองเล่น Canva นะ ไอตัวฟังก์ชันใหม่วันนี้เดี๋ยวโมจะพาทุกคนมาอัปเดตพร้อมๆกันนะคะ สำหรับคนทำออนไลน์บอกเลยว่ายังไง คุณก็ต้องใช้ Canva อยู่แล้วนะคะ ยิ่งสายโค้ชครู ยิ่งสายที่แบบทำออนไลน์ด้วยตัวคนเดียวแน่นอน พวกกราฟิก หรือว่าทำพาดหัว หรือว่าแต่งรูปแต่งอะไรเนี่ย หรือแม้แต่ตัดต่อวิดีโอนะคะ หรือ Presentation ถ้าคุณอยากจะสอนลูกศิษย์อย่างทำสไลด์สอนเนี่ย ทั้งหมดมัน Canva มันครอบคลุมมากนะ บอกเลย แล้วก็มันง่ายมากๆด้วย ซึ่งวันนี้โมจะพาทุกคนมาอัปเดตกัน พร้อมกับวันนี้กลับมาไลฟ์แบบเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราหาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนวันนี้มีอะไรแปลกใหม่บ้างไหม คุณเห็นอะไรแปลกใหม่ของโมไหมวันนี้นะคะทุกคน เห็นไหม วันนี้เราหาอะไรที่แบบเฮ้ย อะไรที่มันดูไม่เหมือนเหมือนเดิมใช่ไหม คุณจะได้ไม่เบื่อนะคะ โอเค ถ้าใครแบบใช้ Canva อยู่แล้วนะคะ พิมพ์มาบอกกันหน่อย หรือใครที่แบบ เอ้ย เห็นมีอัปเดตอะไรใหม่ หรือใครลองเล่นมาแล้วนะคะ พิมพ์มาทักทายกันได้ แล้วก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวโมขอเช็คก่อนว่าภาพเสียงโอเคไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้จริงๆโมกดไลฟ์ไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าพอดีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ หน้าต่างมันไม่แบบไม่ได้ใช่ไหม หน้าต่างของไอตัว เขาเรียกว่าหน้าต่างของ เอ่อ ไลฟ์อะ มัน มันมีการตั้งค่าผิดนิดนึง โมก็เลยไลฟ์ใหม่นะคะ โอเค มา ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้ แล้วก็ฝากเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะว่าได้ยินกันหรือเปล่านะคะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวพาอัปเดตเลย แล้วก็ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ย Canva มันมีอะไรน่าสนใจ แล้วคุณจะเอาไปใช้ได้ยังไง เดี๋ยวโมจะพามาดู จริงๆมันใช้ได้หลายอย่างมากนะทุกคน เพราะว่าจริงๆ อันเนี้ยเดี๋ยวโมเกริ่นให้ฟังก่อน จริงๆว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Canva ใช่ไหม จริงๆมันทำง่ายมากหนึ่งแหละ ฟังก์ชันเขาทำง่ายมาก ไม่ได้มาอวยได้ ไม่ได้มาโฆษณาให้ Canva ด้วยนะ ก็คือมันทำผ่าน อ่า เขาเรียกว่าผ่านมือถือได้เลยอ่ะ คุณเชื่อไหมว่าโมเคยไปลงคอร์ส ทำเขาเรียกว่าลงคอร์ส Photoshop ก็คือโมจะชอบเรื่องแบบทำภาพทำรูปอยู่แล้วนะคะ โมชอบวาดรูปอะไรเงี้ย โมชอบแบบครีเอทีฟอะไรพวกเนี้ย เราก็เลยเอองั้นเราอยากจะลองทำอะไรแบบสายนี้ดู เราก็เลยไปลงคอร์ส Photoshop นะ แล้วประเด็นคือคุณเชื่อไหมโมลงเรียนได้แบบ โมเรียนได้แค่ไม่กี่บทเองอะแล้วโมก็แบบท้อไปก่อนอะคุณเชื่อว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคืออย่างแรกคือเห็นหน้าตาโปรแกรมอะมันก็เหนื่อยแล้วอะคุณเชื่อไหมแบบเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันต้องมีปุ่มนู้นปุ่มนี้แบบเห็นหน้าโปรแกรมแล้วเรารู้สึกว่าทำไมมันดูยากจังเลย ทั้งทั้งที่โมเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองแบบ โอเคเราชอบเทคโนโลยีเก่งเทคโนโลยีนะไม่ถึงกับขั้นชอบนะจริงๆก็แบบว่าเออเราถนัดเทคโนโลยีมากกว่าคนอื่น แล้วพอไปเรียนในคอร์สอะแล้วมันก็แบบว่าเรียนไปแล้วมันก็ลืมอะ <laughs> แล้วมันก็ลืมว่าเฮ้ยถ้าเผื่อว่าต้องใช้แบบอย่างเช่นทำภาพซ้อนกันหรือเปลี่ยนเปลี่ยนสีทำ gradient อะไรอย่างเงี้ยคือมันยากมากเลยนะสำหรับโมนะตอนนั้นที่แบบทั้งที่แบบเคยไม่เคยทำทำไม่เป็นด้วย แล้วกว่าที่เราจะได้รูปมาแต่ละรูปอะที่มันจะดูเป็นเหมือนเหมือนมืออาชีพอะที่เขาใช้ Photoshop ทำกันคือโอ้โหมันยากนะคุณเราต้องไปเรียนทำโปรแกรมก่อนเราต้องทำให้มันดีก่อนแต่ว่าเนี้ยเราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆ Canva มันแบบง่ายจริงๆอะง่ายมากๆเพียงแค่แบบเราจะต้องฝึกฝีมือหน่อยฝึกเวลาใช้ตัวโปรแกรมหน่อยฝึกเวลาใช้ฟังก์ชันหน่อยมันจะได้คล่องๆอย่างเช่นถ้าสมมติใครเห็นโมแต่งรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมโมทำดูแบบเร็วดูง่ายจังเลยนั่นเพราะว่าโมทำบ่อยๆไงโมทำบ่อยแล้วมันก็จะชินกับเครื่องมือว่าเฮ้ยถ้าเผื่อว่าสมมติโมจะหาองค์ประกอบโมต้องไปตรงไหนถ้าสมมติว่าโมจะต้องอัปโหลดรูปโมจะต้องกดอะไรถ้าเผื่อโมจะต้องใช้ฟอนต์จะต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำบ่อยจนจนเราแบบคลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ละปุ่มเนี่ยมันไปแบบเร็วมากๆดังนั้นอันเนี้ยอยากให้ใครหลายคนอย่าเพิ่งแบบท้อไปก่อนนะว่าเรายังไม่ค่อยเก่งในตอนแรกแบบฝึกฝึกไปด้วยความสนุกแล้วคุณจะชินกับเครื่องมือแล้วมันก็จะเร็วเองนะคะอ่ะมา
ตั้งค่าผิดชินกับเครื่องมือแล้วมันก็จะเร็วเองนะคะ
โอเคค่ะอ่ามาทักทายทุกคนกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณฟ้าโอ้โหเข้ามาก่อนเลยอ่ะคุณฟ้าบอกว่าได้ไอเดียในการใช้ Canva จากน้องโมหลายอย่างเลยนะคะขอบคุณมากเอาไปใช้เลยนะคะโมให้ไอเดียทุกคนเอาไปใช้เลยจริงๆโมมีไอเดียอีกเยอะมากแต่ยังแบบโอเคเดี๋ยวจะช่วงนี้จะแบบออกมาให้ทุกคนเยอะๆมากขึ้นนะคะเดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจจริงๆโมมีแบบมีทริคอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะซึ่งจริงๆก็ใส่ไว้ในคอร์สแบบที่โมทำด้วยแล้วก็อันเนี้ยอ่ะสวัสดีคุณมนด้วยนะคะสวัสดีคุณมนแล้วไม่เสียเวลาเลยดีกว่าเดี๋ยวโมจะพาอัปเดตเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าโมก็กลัวจะกล้องที่เราตั้งมาแบตจะหมดก่อนด้วย โอเค อันนี้คือโมโชว์หน้าจอที่เป็นคอมเนาะ ถ้าเผื่อว่าใครเปิดผ่านมือถือหรืออะไรมันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าพวกปุ่มอะไรที่โมพาดูเนี่ยมันเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกัน ถ้าเผื่อว่าใครสังเกตนะ ก็คือฟังก์ชันใหม่ที่เขามีนะ มันต้องมีเขาเรียกว่าคุณต้องมีแบบรูปภาพรูปหนึ่งขึ้นมาก่อน อย่างเช่น สมมุติโมมีหน้ากระดาษเปล่านะ หน้ากระดาษเปล่าของโมคือเป็นเอาเป็นสีดำแล้วกันนะ ทุกคนจะได้เห็นชัดเจน อ่ะโมมีหน้ากระดาษเปล่าใช่ไหม แล้วโมก็ insert รูปมารูปหนึ่ง อะไรก็ได้ อย่างเช่น อ่ะ โมเอารูปของโลโก้ที่เคยใช้ เอ ไอ ทำ ปึ๊บ อ่ะ โม insert รูปมารูปรูปหนึ่งใช่ไหม ซึ่งคุณจะเห็นว่ารูปนี้มันมีแค่รูปเดียวใช่ไหม แล้วสิ่งที่เขาอัปเดตมาก็คือตรงนี้นะ มันจะมีคำว่าตกแต่งภาพถ่าย ปึ๊บ จริงๆ ถ้าเป็นในมือถือนะ มันจะเป็นคำว่า effect เนี่ยคำว่า effect ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นในมือถือนะ ก็คือพอคุณกดตรง effect ปุ๊บเนี่ย แต่ว่าคุณต้องไปกดรูปภาพก่อนนะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีอันใหม่คือ อันแรกเลยมันก็คือ Magic Magic Expand นะคะ ก็คือการขยายอ่ะ ขยายรูป ถ้าถ้าแปลตามตัวนะคะ แล้วก็อันใหม่อีกอันนึง อันแรกคือตัวนี้เนาะ ที่เป็นแมงเต่าทองตัวนี้นะคะ ดูตามเมาส์นะ ใครเห็นไหม แล้วก็อันที่สองที่เขาอัปเดตใหม่ก็คือตรงนี้ Magic Grab นะคะ Magic Grab มาดูว่ามันคืออะไร เดี๋ยวโมจะพาทุกคนดูว่ามันคืออะไร แล้วก็อันที่สามที่โมเห็นก็คือจะเป็น Grab Text นะคะ Grab Text ก็คือสามอัน สามอันหลักๆ แต่จริงๆมันก็มีอันอื่นที่มันใหม่มาก่อนหน้านี้ด้วยนะ อันนี้จริงๆ อันเนี้ยเพิ่งอัปเดตใหม่ไม่กี่วันมาเองนะทุกคน อ่ะมาดู ซึ่งเดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่าตรงจริงอ่ะโมเคยใช้ไอตัว Magic Expand ไอขยายรูปอ่ะ มันไม่ค่อยเห็นความต่างอะไรเท่าไหร่ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เดี๋ยวลองกดดูอีกรอบหนึ่งว่าอันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ <laughs> ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ที่โมเข้าใจคือถ้าสมมติว่าเรากดไอตัวขยายรูปตัวเนี้ย อย่างเช่นเมื่อกี้โมกดขยายใช่ป่ะ แล้วให้มันขยายทั้งหน้าจากรูปเดิมที่มันไม่เต็มหน้าใช่ไหม แล้วมันก็จะอารมณ์แบบประมาณว่าเขาก็จะเสกให้มันเต็มหน้าเองอะ โดยที่เราไม่ต้องไปไปทำอะไรต่อ เห็นไหม เห็นนะ เออ ทุกคนเต็มหน้าแล้วนะเนี่ย นี่ไง นี่ไง เอ้ย รอบนี้ได้นะคะ รอบนี้ได้ละ เนี่ย แล้วเขามีให้เราเลือกด้วยนะ เลือกว่า เฮ้ย คุณจะเอาแบบไหน เห็นไหม มันมีสี่อันนะ คนดูตามขอบข้างล่างนะคะ เห็นไหม เนี่ย มันมีสี่ตัวเลือกให้เรา เห็นปะเรามีแบบกดสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้ด้วยนะคะ ก็คือสมมุติว่าเราอยากให้มันแบบให้ผลลัพธ์อื่น อย่างเช่นมันอาจจะทำรูปที่เป็นแบบแบบอื่นมาให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอะไรพวกเนี้ยคุณลองกดเล่นๆในแบบ Canva ได้นะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เขาก็ขยายรูปให้เราอะคุณจำรูปแรกที่โมใส่ได้ปะ คือมันจะเป็นแค่สี่เหลี่ยมไม่เต็มอะมันจะมีพื้นหลังสีดำอยู่ใช่ไหมคะ แล้วพอตอนเนี้ยคุณเห็นไหมอีกฝั่งนึงอะไม่แน่ใจว่าถ้าเผื่อว่าตอนเนี้ย ในไลฟ์มันเป็นฝั่งไหนนะ อ่ะฝั่งนี้ใช่ปะไหนนะอ่ะฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ยมันเต็มหน้ากระดาษแล้วอ่ะตอนแรกมันมีพื้นหลังสีดำใช่ปะอันนี้คือฟังก์ชันใหม่อันแรกนะที่โมพาเล่น อ่ะโอเค ซึ่งโมว่ามันจะใช้ได้กับพวกที่แบบว่าสมมุติเรามีรูปที่แบบ เออเขาเรียกว่า อยากจะขยายให้มันแบบเต็มหน้าจออย่างเช่นเราถ่ายมารูปแบบมันไม่เต็มอ่ะแต่ว่าเราต้องใช้ที่มันแบบกว้างกว่าเดิมอะไรเงี้ยคุณอาจจะลองใช้ตัวนี้ได้นะคะ ปึ๊บอีกอันนึงอีกอันนึงอ่ะมาดูต่อว่าเขามีอะไรนะคะ อ่ะมันจะมี magic อันต่อมา magic อันต่อมา ดูซิว่าเขามีอะไรให้เราเล่นนะคะ อันนี้จริงๆโมชอบอันนี้มากเนี่ยอันที่เป็น Grab เนี่ย Magic Grab อ่ะลองกดดูว่ามันคืออะไรปึ๊บ อ่ารอนิดนึงรอนิดนึงมีใครเคยเล่นแล้วไหมทุกคนเคยเล่นไหมไอตัวเนี้ย คือลองกดเล่นนะจริงๆโมคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็น อะไรฟังก์ชันที่มันจะเอาไปให้ให้เราใช้ได้แบบ อีกอะไรอีกที่มันแบบทำให้เราแต่งรูปได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวโมจะบอกว่ามันยังไงนะคะ อ่ะโอเคเมื่อกี้โมกดแล้วนะ ตามทันไหมจริงๆตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครมีคอมหรือว่ามีมือถืออีกเครื่องนึงนะเอามาแบบกดลองกดตามโมได้นะคะว่ามันจะได้อะไรออกมานะคะ เพราะว่าถ้าคุณลงมือทำไปกับโมก็จะได้แบบคุณจะจำได้ว่ามันคืออะไรคุณจะได้ไม่ลืมนะคะหรือแชร์เก็บเอาไว้ด้วยนะคะแชร์ช่วยกันนะคะแชร์แล้วก็ย้อนกลับมาดูแล้วกัน อ่ะเมื่อกี้โมลองใช้ Magic Grab ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมว่ามันมีอะไรแตกต่างจากเดิมเห็นไหมคะ มีใครเห็นไหม มีใครเห็นไหม วันนี้โมก็มาอีกลุคที่มันไม่เหมือนเดิมด้วยนะ <laughs> ใส่หมวกมาแล้ววันนี้ ใส่หมวกมาเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหไม่เจอ ครูโมนานแล้วนะคะเราจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกตามากขึ้น อ่ะเห็นว่า คุณเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมไหมเดี๋ยวโมขยายให้ดู อ่าดูรูปตอนแรกจำได้ไหมว่ารูปนี้มันเป็นรูปแค่รูปเดียว สมมุติว่าโม ขยับรูปนี้ มันก็ไอตัวสัญลักษณ์เนี้ยมันต้องขยับไปด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาแบ่งให้เรา เนี่ยตอนนี้มันมีพื้นหลัง กับมีสัญลักษณ์ เนี่ยมีโลโก้ มันแบ่งแบ่งออกอ่ะมันแบ่งออกจากกันอ่ะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นหลังนิดนึง เอาเป็นสี สีเหลืองอ่าโอเค เนี่ยเขาแบ่งเขาแบ่งองค์ประกอบอ่ะจากตอนแรกที่มันเป็นรูปรูปเดียวอ่ะคุณจำได้ไหมจากตอนแรกที่เป็นรูปเดียว เนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาแบ่งให้เราอ่ะ เป็นพื้นหลังกับรูปโลโก้อันเนี้ย นี่เห็นไหมคือเขาแบ่งออกมาว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า เราต้องการใช้แค่ตัวโลโก้เราไม่อยากได้พื้นหลังเออเราก็แค่แบบใช้ตัวไอตัวฟังก์ชันนี้นะ จำได้ไหมคือไหนคือรูปบอลลูนนะคะพื้นหลังสีเหลืองเนี่ยเนี่ยคุณแค่กดแยกองค์ประกอบเสร็จแล้วเราแค่แบบโอเคไม่ใช้ตัวนี้สมมุติว่าโมต้องการใช้แค่โลโก้ตัวเนี้ยไม่อยากเอาพื้นหลังโมก็แค่ลบ แค่นี้เองเนี่ยดีปะจริงๆอ่ะโมว่าอันนี้มันดีนะคะซึ่งเราเอาสามารถเอามา adapt ใช้แบบ หลายอย่างได้หลายอย่างได้ก็อย่างเช่นสมมุติว่าคุณมี รูปที่แบบไปเอามาจากเว็บไซต์อื่น อาจจะเดี๋ยวนี้โมกำลังจะให้เทคนิคการแฮ็กในการใช้ Canva นะทุกคน ซึ่งไม่มีใครเคยมาบอกคุณแน่นอน ก็คือสมมติอย่างเช่นถ้าเผื่อว่าเป็นสายออนไลน์ใช่ไหมมันก็จะมีพวกรูปที่เราไปตามเว็บไซต์ที่มันหารูปได้ฟรีได้อย่างเช่น Freepik ใช่ไหม Freepik อย่างเช่น Freepik คุณอาจจะไป research รูปจากในนั้นเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแบบรูปที่เป็น template ที่เป็นเขาเรียกว่าปก cover page ก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วรูปที่เป็นเว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะแบบ มันบางอย่างมันก็จะมีสวยมากกว่าใน Canva นะคะซึ่งเราอาจจะเอารูปในจากตรง Freepik อ่ะเข้ามาใส่ใน Canva เสร็จแล้วเราก็เอามาแยกองค์ประกอบ ไม่ไม่แน่ใจว่าหลายคนตามโมทันไหมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนละกันคือเอามาแยกองค์ประกอบเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่เราจะเอามาแต่งเพิ่มได้เอามาแต่งใหม่ได้ใน Canva เพราะบางอย่างเนี่ยสมมติว่า มันเป็นรูปที่แบบ เขาทำเสร็จสำเร็จรูปมาแล้วอะเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยอย่างเช่นมันมีตัวหนังสืออยู่ในนั้นแล้วเราอยากจะลบตัวหนังสือนั้นออกอะเราไม่อยากเอาอะ เออแล้วมันจะทำยังไงใช่ไหมมันจะทำยังไงซึ่งโมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเอามาลองเล่นหรือเอามาพลิกแพลงกับตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกเนาะก็ แบบลองค่อยๆเหมือนแค่เอารูปแบบแบบมีองค์ประกอบอะไรบางอย่างก็ได้ลองเอามาใช้เล่นดูนะคะ รูปที่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเป็นรูปที่คุณแต่งออกมาอยู่แล้วก็ได้นะ อ่ะเห็นไหมอันแรกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอกลับก่อนเมื่อกี้มันแยกองค์ประกอบให้เรานะเดี๋ยวเมื่อกี้โม มันยังมีพื้นหลังนะคะ เมื่อกี้มันยังมีพื้นหลังเนาะ เห็นปะ ทุกคนตามทันไหม วันนี้รู้สึกว่าโมมาเร็วไปเร็วมากเลยนะ เพราะว่ากลัวจะ กลัวจะแบบว่าแบตจะหมดก่อน เราก็เลยแบบเร็วมากนะคะ เอ้ย สวัสดีค่ะ โค้ชปุ๊ก โอ้โห โค้ชปุ๊กบอกรีบแชร์เลยนะคะ รีบแชร์เลย ใช่ รีบแชร์เลยนะคะ เพราะว่ามันเอาไว้ให้คุณแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเอาไปลองเล่นดูนะคะ เพราะบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหม อ่ะ เมื่อกี้แยกองค์ประกอบ ต่อมามันมีเหลืออีกตัวหนึ่ง มันเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า ไม่เป็นไร โมลองเอารูปมาใหม่ เอารูปเดิม ปึ๊บ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ เราก็มาตรง เอฟเฟกต์ เหมือนเดิมเนาะ เอฟเฟกต์ อีกอันนึงมันจะเป็นตัวนี้ เนี่ย grab text อ่า ลองกด เดาได้ไหมว่ามันคืออะไรนะคะ อุ๊ย โดนกล้องนิดนึง อ่า เดี๋ยวรอดูว่ามันเป็นอะไรนะคะ รอดูว่าเป็นอะไร อ่า มาแล้ว ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ปึ๊บ เห็นไหม ซึ่งจริงๆมันก็คล้ายกับเมื่อกี้ แต่ว่าเขาจะแยกตัวหนังสือออกมาให้เรา อ่า ตามชื่อเลย เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น เป็นเทคไง เขาจะแยกตัวหนังสือออกมานะ เพราะว่าเมื่อกี้มันจะมีตัวหนังสือข้างล่างโลโก้ใช่ไหมทุกคน มันจะมีหนังสือข้างล่างโลโก้ แล้วตอนเนี้ยเขาแยกออกมาเห็นไหม ตอนนี้โมมีสององค์ประกอบแล้วที่แยกกันออกมา เนี่ยตัวหนังสือ ซึ่งอันนี้มันเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะ ทุกคน เพราะตอนแรกเนี่ย พอตอนแรก ที่แยกองค์ประกอบออกมาของอันแรกใช่ไหม มันเป็นรูปไง มันเป็นรูปโลโก้กับรูปตัวหนังสือ ซึ่งแต่อันเนี้ยมันแยกตัวหนังสือออกมา ซึ่งเราสามารถแก้ไขตัวหนังสือได้ด้วย เปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วย อ่ะ ลองดู ลองดู เห็นปะ เนี่ย พิมพ์ได้เลย พิมพ์ได้แบบเหมือนตัวหนังสือปกตินะคะ เห็นไหม อ่ะ ตัวนี้ ตัวอะไร เห็นไหมทุกคน เออ แล้วคุณก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ แล้วคุณก็มาที่ฟอนต์ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ อันนี้คือเป็น เป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตมานะคะ ซึ่งมันดีมากนะ มันดีมาก อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเอ่อเราเป็นมีรูป เอ ไอ ใช่ไหมเหมือนอันเนี้ยจริงๆแล้วรูปที่โมอ่าโชว์ให้เป็นตัวอย่างเนี่ย มันเป็นรูปที่แบบใช้ เอ ไอ Canva เนาะเอ่อทำโลโก้ชื่อให้ให้โมเองนะคะแล้วทำโลโก้ชื่อแบบว่าเฮ้ยเขาจะออกแบบโลโก้อะไรมายังไงอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆรูปที่ได้มันจะมีพื้นหลังไง มันจะมีพื้นหลังมาพร้อมกับโลโก้พร้อมกับชื่อ ซึ่งบางอย่างบางทีเนี่ยเราอยากจะได้แค่แบบเป็นโลโก้ที่ไม่มีพื้นหลังใช่ไหมกับชื่อของเรา เออเวลาที่เอาไปใช้แบบลงในคลิปหรือลงในรูปที่เราแต่งอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากได้พื้นหลังใช่ไหมเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้ในการแยกได้นะทุกคน แยกองค์ประกอบ เออดีไหมนะคะ ดีไหม ถ้าเผื่อว่าหลายคนอาจจะยังตามโมไม่ทัน เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเอ่อมาเล่น Canva เยอะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเผื่อว่าตอนไหนที่แบบเออลองมาแต่งรูปใน Canva หรืออะไรยังไงเนี่ย ลองกดเล่นดูนะคะทุกคน ลองกดเล่น เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้มันใช้ทำอันนี้หรอ อะไรเงี้ย บางทีพอคุณกดดูแล้วคุณแบบได้แตะนิ้วได้เลื่อนนิ้วอะไรเงี้ย มันจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเคไหม ซึ่งอันนี้เป็นอันใหม่นะที่โมเห็นนะ มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้ เนี่ย Magic Studio อันใหม่ ซึ่งตอนแรกเขายังไม่มีสามตัวนี้นะทุกคน เห็นไหม ซึ่งอันอื่นๆ อ๋อ อันนี้ลืมบอก <laughs> ลืมบอกไปว่า ใช้ได้สำหรับคนที่เป็นโปรเท่านั้นนะคะ เห็นไหม เห็นเป็นมงกุฎไหมคะ ถ้าใครที่เป็นแบบฟรีเนาะ ไม่ได้เสียตังค์ก็จะใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครทำออนไลน์อยู่แล้ว จริงจังอยู่แล้ว แนะนำว่าใช้โปรไปเลย ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้มนะ บอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม แล้วก็จริงๆมีอีกอันนึงที่มันใหม่ ซึ่งใหม่มาก่อนหน้านี้แล้วแหละ ก็คือเป็น Magic เอ่อ Switch นะคะ Magic Switch ตรงเนี้ย ถ้าเป็นใน ถ้าเป็นในมือถืออาจจะเป็นรูป รูปคล้ายๆตัวนี้เนาะ เห็นไหม คุณเห็นไหมตามเมาส์ที่โมขยับอะ เนี่ย Magic Switch เนี่ยมันจะมีชื่อข้างล่างอยู่ขึ้นมาเห็นปะ จริงๆตัวนี้มันอัปเดตมาแบบสักพักนึงก่อนหน้านี้แหละ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเขาจะแปลงจากตัวนี้ที่โมทำเป็นหน้ากระดาษใช่ปะ แล้วไปเป็น doc document ก็คือคล้ายๆกับว่าแปลงจาก Photoshop ไปเป็น Word เออ ไปเป็น Word ถ้าเป็น document ของ Canva นะ คุณเคยลองลองเล่นไหม เดี๋ยวโมลองกดให้ดู อ่ะ แปลงเป็น doc เห็นไหม โอ้ เขามีให้เราเลือกด้วยนะทุกคน เป็นสรุปบทความ แล้วก็มี blog post อีเมล อ่ะ ลองเป็นสรุปแล้วกัน แปลงเป็น doc นะคะ อ่ะ ลองดูว่าเขาจะแปลงอะไรให้เรา ซึ่งอันนี้มัน โมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอตัว Doc เท่าไหร่นะ จริงๆใช้แค่แบบว่าพิมพ์เหมือน พิมพ์เวลามีไอเดียคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆ Word ทำ service ให้กับ โค้ชวินดี้นะคะ ก็จะเป็นพาดหัวปุ๊บตัวนี้อยู่ อ่ะ เห็นไหม แล้วเขาก็จะมี แปลงเป็นจากรูปภาพเมื่อกี้ กลายเป็นเหมือนกับ Word ที่มีแบบพิมพ์เอาไว้พิมพ์เอกสารอะไรอย่างเงี้ย ใส่ข้อมูล เออ ก็เจ๋งนะทุกคนเห็นไหม เนี่ย ทำเหมือน Word เลย ซึ่งจริงๆอ่ะ เราสามารถแปลง Word สมมุติว่าคุณมี สมมุติคุณมีแบบอยากจะทำสไลด์ใช่ไหม คุณอาจจะพิมพ์ว่า เฮ้ย สอนเรื่องของ การออกหน้ากล้อง แล้วคุณก็ list ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า ข้อ แล้วคุณก็พิมพ์ลงในเด็ก เอ่อ doc document ของ Canva ใช่ไหมคะ คุณสามารถ switch เป็น อันนี้เป็นอะไร เป็น presentation ได้ด้วย นี่เห็นไหม เป็น presentation ได้ด้วย อันนี้ โอ้โห เห็นไหม มีหลายสเต็ปมาก แต่จริงๆมันใช้ง่าย ถ้าหลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มัน จะใช้ยากหรือเปล่า จริงๆไม่ยากเลยนะคะ มันแค่คลิกเดียว คลิกนู่น คลิกนี่ คลิกดูแล้ว มันแบบใช้ง่ายมากจริงๆ แล้วแบบโมแนะนำสำหรับคนที่ทำออนไลน์เลยว่า Canva เป็นอะไรที่มันใช้ง่ายมากๆ แล้วคุณถ้าใช้เป็นอ่ะ คุณจะใช้ทำ อะไรที่มันดูแบบพรีเมียมได้ อัปเกรดเพจของคุณได้ ปรับเพจใหม่ของตัวเองได้ ก็คือ เอ่อ มันทำให้แบบจากดูจากที่คุณดูเป็นมือใหม่ กลายเป็นมือโปรได้เลยนะคะ ทำกราฟิกจากแบบเหมือนเหมือนเด็กอนุบาลทำอ่ะ คุณเหมือนกับกลายเป็นมืออาชีพทำได้เลย จากแค่ Canva จากแค่ Canva แค่รู้บางเทคนิคแค่นั้นเอง แล้วก็ฝึกทำให้มันคล่องกับเครื่องมือนะคะ แค่นั้นจริงๆแล้วอ่ะ อ่า เห็นไหม โอ้โห โอ้ มีใครอยู่บ้าง <laughs> มีใครยังอยู่ อันนี้ก็คือมีแค่นี้แหละ วันนี้คือพาอัปเดตนะคะ พาอัปเดตก็ ใครยังไม่เคยลองเล่นก็ไปหัดลองเล่นดูนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเป็นไลฟ์อื่นเดี๋ยวจะมาแบบ มาแชร์เทคนิคแล้วกันวิธีทำภาพแต่งภาพนะคะ หรือถ้าใครยังไม่เก่งอยากจะให้โมแบบออกมาแชร์เรื่องอะไรพิมพ์มา หรือถ้าใครอยากจะให้โมพาจับมือทำก็ทักมาถามได้ มีสอนเป็นแบบ private เรื่องของการทำภาพทำสื่อทำคลิป ทำไลฟ์นะคะ แล้วก็การสร้างตัวตน จริงๆยังไม่ได้ออกมาทำเป็นแบบ บอกรายละเอียดเท่าไหร่ในหน้าเพจ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ทักใน ไลน์ แอด ข้างบนนี้รายละเอียดนะคะ ว่าโมมีสอนอะไรบ้าง อยากให้โมจับมือทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าไม่สะดวกก็คือจะสอนเป็นผ่านซูม หรือถ้าใครต้องการนัดเจอตัวแล้วก็ อยากจะสอบถามรายละเอียดก่อนก็ไปที่ ไลน์ แอด ก่อนนะคะ อ่า คุณฟ้าบอกว่าเป็นฟังก์ชัน ให้ใช้ฟรีหรือเปล่า อ๋อ เมื่อกี้โมตอบไปแล้วเนาะ ก็คือตัวเมื่อกี้เป็นใช้แบบโปรนะคะ ถ้าใครแบบ ใช้ Canva แบบฟรีก็จะใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนิดนึงสำหรับคนที่ใช้แบบฟรีกับแบบโปร แต่ถ้าใครทำออนไลน์อยู่แล้วแนะนำว่า โปรดีกว่า คุ้มกว่า มันแค่แบบปีละ หนึ่งพันแปดร้อย เองนะคะ ปีละ หนึ่งพันแปดร้อย หรือถ้าใครแบบ อยากจะ ลดลงกว่านี้อีกก็จะมีเป็นแบบทีมนะคะ แบบทีมก็ห้าคน ห้าคน สี่พัน กว่าบาทนะคะ ก็จะหารแล้วก็จะตกประมาณ ถึงพันไหม นิดๆนะคะ ไม่ถึง พันนิดๆเนาะ ก็นะคะ ก็ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็คือเป็นการอัปเดต Canva สำหรับไลฟ์หน้าเดี๋ยวมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวจะเป็น ก่อนหน้านี้เคยสำรวจว่า โมจะกลับมาทำซีรีส์เกี่ยวกับการทำภาพสื่อเนาะ เดี๋ยวจะทำเป็นตารางออกมาให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนแบบจับมือทำเลยนะคะ มีคนสอนแบบตัวต่อตัวเลย พาทำทีละสเต็ป ก็สอบถามได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ถ้าใครแบบอยากเอาเร็ว อยากจะ โอ้เสียง <laughs> อยากจะเอาเร็ว อยากจะแบบ แบบไม่ ไม่เสียเวลาแล้ว ไม่ขี้เกียจไล่ดูหน้าเพจอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆโมมีเทคนิคที่ไม่ได้สอนหน้าเพจอีกเยอะมาก ที่มีทั้งเอาไว้ในคอร์ส แล้วก็ถ้าเผื่อใครเรียนเจอตัวก็จะบอกสำหรับแค่นักเรียนที่แบบเรียนเจอตัวเท่านั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ เอาไปลองเล่นดูนะคะว่ามัน แบบเผื่อว่าเวลาที่เราแต่งรูปมันจะแต่งได้ง่ายขึ้น หรือถ้าใครยังไม่ค่อยชินกับ Canva ก็ลองฝึกทำเยอะๆนะคะ ลองฝึกเล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน แล้วก็คุณก็จะเก่งขึ้น เพราะว่าโมแนะนำว่าจริงๆอ่ะ มันเป็นทักษะที่มันจะทำให้คุณได้เปรียบบนออนไลน์ ถ้าคุณทำรูปหรือภาพให้มันสวยได้มากกว่าคนอื่น เพราะเดี๋ยวนี้คนเข้ามาทำออนไลน์เยอะใช่ไหม คนแข่งกันเยอะ ถ้าภาพคุณได้เปรียบมากกว่าคนอื่นอ่ะ แน่นอนเขาก็ต้องเลือกคุณกว่ากว่าคนที่แบบ ภาพไม่ดีภาพไม่สวยก่อนอยู่แล้วใช่ไหม เหมือนกันเหมือนลองเช็คว่าเฮ้ยเวลาที่คุณเลือก อยากจะลงเรียนกับใครสักคนน่ะ ถ้าสมมติว่าวันนี้มีคนที่รูปไม่สวยเลยกับรูปสวย ทั้งๆที่คุณรู้ว่าเฮ้ยตัวเองมีของมีมีอะไรบางอย่างที่มันแบบฉันมีของดีนะฉันเก่งในเรื่องนี้จริงๆนะแต่ว่ามันเป็นภาพแค่แบบ เอ่อมันเป็นแค่แบบคะแนนเรื่องภาพเรื่องสื่อที่ทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะแบบหมดโอกาสไปกว่าคนที่เขามีภาพสวย ดังนั้นวันนี้นะคะให้ฝึกทักษะนี้เก็บไว้ถ้าคุณอยากจะเอาจริงบนออนไลน์นะ ฝึกทักษะนี้เก็บไว้นะคะโอเคประมาณนี้ <coughs> ถ้าใครอยากจะเขาเรียกว่า ให้ออกมาสอนเรื่องอะไรพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะ แล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะทุกคน วันนี้เรามาแบบแปลกตา จากไลฟ์ที่แบบไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย